สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับผมแก้วกล้า เมื่อวานแก้วได้รับพัสดุจากต่างประเทศ เป็นพัสดุที่ส่งมาจาก Supercell นะครับ เจ้าของที่ผลิตเกม Clash of Clans เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันว่าแก้วกล้าได้อะไรบ้าง กล่องทำมาอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เปิดเข้าไปนะครับก็จะมีการเขียนว่า Hope your name is Victor นะครับ แล้วก็จะมีของที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ก็ตื่นเต้นนะครับ นี่คือของที่เราได้จาก Supercell นะครับ อย่างแรกที่ได้เลยนะครับ ตอนแรกก็งงครับว่ามันคืออะไร แต่ดูจากรูปทรงแล้วนะครับ ลักษณะมันน่าจะเป็นน้ำอมฤต น่าจะเป็นน้ำอมฤตมืดนะครับดำๆนั่นเอง ก็เป็นนุ่มๆนะครับ แล้วก็เป็นพวงกุญแจ ต่อมานะครับก็จะเป็นถุงเท้านะครับ เป็นถุงเท้าสีฟ้านะครับ แล้วก็เป็นลายคนเถื่อนนะครับ เป็นลาย barbarian น่ารักมากๆเลยนะครับ มีหลายลายเลยนะครับที่อยู่ในถุงเท้าอันนี้ ก็ได้มาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ น่าสะสมมากๆเลย หรือใครจะเอาไปใส่ก็น่าจะดีเหมือนกัน ต่อมานะครับก็จะเป็น อะไรเอ่ย ยังคงเป็นถุงเท้าเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้จะเป็นถุงเท้าสีมัตตาร์ดนะครับ เหลืองมัตตาร์ดก็จะเป็นลาย wizard นะครับ หรือว่าพ่อมด ไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นไซส์ M ถึง L ซึ่งลายพ่อมดนะครับก็จะมี 3 ตัว มีตั้งแต่หัวล้านนะครับ ทรงปกติ แล้วก็หัวฟูเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นลายที่ใช้ได้เลยนะครับ ผมเองค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลย แต่ก็ไม่เคยใส่ถุงเท้าสีเหลืองมัตตาร์ดเลยนะครับ เคยใส่แต่สีขาวสีดำสีน้ำตาลเท่านั้นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็น pin นะครับ เอาไว้ปักนะครับ เอาไว้แปะ ก็จะเป็นของ Clash of Clans แล้วก็ Clash Royale นะครับ ซึ่งเราได้มาเป็นพ่อมดนะครับ wizard แล้วก็คนเถื่อนหรือว่า barbarian นั่นเอง ทั้งสองเกมเนี่ยก็จะมีตัวละครเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะเอาไว้ให้เราแปะนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ต่อมานะครับก็ยังคงเป็น pin เหมือนเดิม เป็นของ Clash of Clans แล้วก็ Clash Royale เหมือนกัน ก็จะได้มาเป็นธนูนะครับ แล้วก็ถังกอบบินนะครับ หรือว่า Goblin Barrel ก็ผมชอบเหมือนกันนะครับ Goblin Barrel เคยเล่นอยู่นะครับ ก็สนุกเหมือนกัน ต่อมานะครับได้เป็นยักษ์แล้วก็ราชันนะครับ ราชันบูคิง บูคิงนะครับ ก็จะเป็น king สีน้ำเงินนั่นเอง ยืนยิ้มแฉ่งเลยนะครับ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็ยืนแบบน่ารักมากๆเลย ต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย ยังคงเป็น tag ครับ ซึ่งเราได้มาเป็น king หุยอันเนี้ยสุดยอดเลยนะครับ ผมชอบมากๆเลยนะครับ ได้ king แล้วก็ Hog Rider ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น tag pin เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นสีทองนะครับ สวยงามมากๆเลย เป็น Limited Edition ครับ เป็น Barbarian นั่นเอง ก็จะเป็นคนเถื่อนที่ อุ้ยผมดูแล้วนะครับ ชอบมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่ได้จาก Supercell ทั้งหมดเลย นี่ก็คือของขวัญที่ได้ทั้งหมดจาก Supercell นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงาน Supercell มากๆเลยนะครับ ที่ เข้ามาแล้วก็มอบของขวัญให้แกล้วกล้านะครับรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับเป็นหลายปีแล้วนะครับที่ผมทำเกมของ Supercell นะครับไม่ว่าจะเป็น Clash of Clans Clash Royale Brawl Stars นะครับ Rush War ก็ทำอันนี้ก็ตอนนี้จะเน้นไปที่ Clash of Clans ก่อนเนาะถ้าว่ามีเวลาเพิ่มใครอยากดู Brawl Stars หรือ Clash Royale ในอนาคตอาจจะมีแต่ไม่รับปากนะครับว่าจะทำหรือไม่ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับกับ Supercell คุณผู้ชมชอบหรือไม่นะครับกับสิ่งของที่แกล้วกล้าได้รับนะครับชอบอันไหนมากที่สุดเลยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับพี่แก้วนะครับชอบเป็นของประดับนะครับที่เป็นพินบาร์บาเรียนสีทองนั่นเอง